โรงพยาบาลนาหม่อมจังหวัดสงขลา ยินดีต้อนรับค่ะ โรงพยาบาลนาหม่อม เป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด สามสิบ เตียง มีประชากรจำนวน สองหมื่นสามพัน คน บุคลากร หนึ่งร้อยหกสิบ คน แพทย์ เจ็ด คน ได้ปรับปรุงและขยายการให้บริการ จนมีผู้รับบริการเพิ่มมากขึ้น ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในรอบ หก เดือน มีผู้รับบริการแผนกผู้ป่วยนอก จำนวน ห้าหมื่นเก้าพันหกร้อย ครั้ง เฉลี่ย สองร้อยหกสิบห้า คนต่อวัน และผู้รับบริการแผนกผู้ป่วยในจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม ครั้ง มีค่า ซี เอ็ม ไอ เพิ่มขึ้นเป็น ศูนย์จุดหกเก้า นอกจากการให้บริการพื้นฐานของโรงพยาบาลชุมชนแล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงพยาบาลนาหม่อม ได้เริ่มพัฒนาศักยภาพการให้บริการ ด้านการส่องกล้องคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ โคโลโนสโคปี ผลการดำเนินงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบัน มีผู้รับบริการส่องกล้องมากกว่า สองพัน ราย ทำให้โรงพยาบาลนาหม่อม มีความโดดเด่น ด้านการส่องกล้องคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ ในผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงที่มีผลตรวจอุจจาระด้วยวิธี FIT Test เป็นบวกให้น้อยกว่า ห้าสิบหก วันได้ ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงพยาบาลนาหม่อม ได้ผ่านการรับรองเป็นศูนย์ผ่าตัดแบบวันเดียวกลับ One Day Surgery จากเขตสุขภาพที่ สิบสอง ให้บริการผู้ป่วยทุกสิทธิการรักษาพยาบาล ส่งผลต่อสถานการณ์การเงินการคลังของโรงพยาบาลที่ดีขึ้น โดย Risk Score ระดับ ศูนย์ถึงหนึ่ง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน การปรับปรุงด้านโครงสร้าง โรงพยาบาลนาหม่อม ปรับปรุงภูมิทัศน์ของโรงพยาบาล ให้มีความสวยงามทันสมัย ปรับโฉมแผนกผู้ป่วยนอก จัดมุมพักคอย และติดตั้งเครื่องปรับอากาศ ระบบหมุนเวียนอากาศ และเครื่องฟอกอากาศในห้องตรวจ รวมถึงบริเวณโถงพักคอย เพื่อลดการแพร่กระจายเชื้อ แผนกอุบัติเหตุฉุกเฉิน ใช้ประตูอัตโนมัติ ระบบมอนิเตอร์รวมศูนย์ และมีห้อง Negative Pressure สำหรับผู้ป่วยแยกโรค มีรถพยาบาลพร้อมติดตั้งระบบ เอ โอ ซี สำหรับประสานงานระหว่างการส่งต่อผู้ป่วยวิกฤตกับโรงพยาบาลแม่ข่าย ปรับปรุงแผนกผู้ป่วยใน ทั้งหอผู้ป่วยสามัญ ห้องพิเศษ และห้อง Negative Pressure ที่ทันสมัยได้มาตรฐาน ปรับปรุงห้องผ่าตัดสำหรับให้บริการ One Day Surgery และส่องกล้องทางเดินอาหาร ติดตั้งระบบหมุนเวียนอากาศตามมาตรฐานของห้องผ่าตัด ปรับปรุงห้องเอ็กซเรย์ นำระบบ แพด มาเชื่อมกับระบบ เอช ไอ เอส ส่งต่อ refer link ภาพระหว่างโรงพยาบาล มีช่องทางด่วนสำหรับผู้พิการ ผู้สูงอายุ มีจุดแยกโรคสำหรับให้บริการผู้ป่วยโรคติดเชื้อทางเดินหายใจ มีจุดพักคอยใน โอ พี ดี ที่สะดวกสบาย ใช้ระบบ โอ พี ดี และ ไอ พี ดี Paperless มีระบบแสดงคิวทุกจุดบริการ และแสดงคิวบนสมาร์ทโฟน มีการแจ้งเตือนนัดหมายผ่านระบบ Mob Alert ใช้ระบบ Mob Refer ในการส่งต่อผู้ป่วย จัดบริการเชิงรุกคลินิก เอ็น ซี ดี คลินิกผู้สูงอายุเคลื่อนที่ หมุนเวียนทั้ง สี่ ตำบล สัปดาห์ละ หนึ่ง ครั้ง โดยทีมสหวิชาชีพ รวมทั้งมีการให้บริการการแพทย์ทางไกล Telemedicine และ Telepharmacy ให้บริการคลินิกนอกเวลา ทั้งแผนกห้องผ่าตัดส่องกล้องทางเดินอาหาร คลินิกทันตกรรม และคลินิกแพทย์แผนไทย โรงพยาบาลนาหม่อม เน้นการให้บริการด้วยหัวใจ มีช่องทางสื่อสารประชาสัมพันธ์ ผ่านทางเว็บไซต์และเฟซบุ๊กของโรงพยาบาล มีช่องทางรับฟังข้อคิดเห็นข้อร้องเรียน ผ่านทางกล่องรับความคิดเห็น คิว อาร์ Code เพจ เฟซบุ๊ก โรงพยาบาล ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้อยละความพึงพอใจของผู้รับบริการ จากงานให้บริการผู้ป่วยนอก ผู้ป่วยใน และห้องผ่าตัด มากกว่าร้อยละ แปดสิบแปด สนับสนุนทางด้านการศึกษา เปิดเป็นแหล่งฝึกประสบการณ์และเรียนรู้ สำหรับนักศึกษาแพทย์ นักศึกษาพยาบาล นักศึกษาหลักสูตรอื่นๆ และนักเรียนมัธยม รวมทั้งเป็นแหล่งศึกษาดูงาน ได้รับการรับรองมาตรฐาน เอช เอ และผ่าน รีแอค เอช เอ ขั้น สาม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านการประเมินโรงพยาบาลอัจฉริยะระดับเงิน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผลงานวิจัยที่ได้รับการตีพิมพ์ บุคลากรได้รับรางวัลทันตแพทย์และพยาบาลดีเด่นระดับภาคใต้
โรงพยาบาลนาหม่อม สร้างสรรค์ พัฒนา สู่คุณค่าโรงพยาบาลเพื่อชุมชน